นิยายเรื่องเจ้าสาวชั่วคราว บทที่สามสิบแปด ชีวิตเราไม่ปลอดภัยนะ นั่นคือคำบอกของพี่สาว ทำให้คุณอนงมองอย่างตกใจ เป็นเรื่องที่เธอไม่คาดคิด เป็นไปได้ยังไง บ้านไร่นี้อยู่กันอย่างสุขสงบ ไร่ของเธอและพี่สาวไม่เคยไปทำอันตรายใคร รอบด้านมีแต่มิตรโอบอ้อมอารีต่อกัน ไม่เคยมีศัตรู ทำมาหากินไม่ได้หวังผลกำไรมากมาย อพยพมาอยู่ไม่ได้หวังมากอบโกยด้วยการพลิกฟื้นผืนดิน แต่เพราะคุณนิ่มบอกว่า เบื่อกรุงเทพเต็มที จอแจ อากาศไม่ดี แผ่นดินก็มีแต่จะทรุดหาสาเหตุไม่ได้ น้ำก็ท่วม เราเองก็มีที่ดิน ออกไปเสียก่อน หาที่ของเรา อยู่ ทำให้มันน่าอยู่ คุณนิ่มมีเงิน ไม่เพียงเท่านั้น ความช้ำใจจากการแต่งงานมีมากเกินพอ สามีทรยศ การที่เขามีนางดวงเดือนเข้ามา และพวกนั้นกอบโกยเอาจากเธอไม่รู้จักพอ จนเธอประกาศว่าใหญ่เธอจะต้องจ่ายเพื่อให้ผัวเธอ เอาไปเลี้ยงเมียใหม่ และลูกของเมียใหม่อีกต่อไป และพวกนั้นยังรังแกหลานสาวคนโปรดของเธออีกด้วย อะไรคือไม่ปลอดภัยล่ะคุณพี่ คำถามของเธอเต็มไปด้วยความหวั่นใจ ก็นางสองคนนั่นไง พี่ดวงเดือนกับลูกสาวหรือ ใช่ เสียงตอบหนักแน่น จะมีใครอีกนอกจากนางสองคนนั้น แน่ใจหรือคะ ไม่มีใครอื่นแน่ๆนอกจากพวกมัน กับเรื่องที่พวกเขามาฟ้องเราหรือคะ เธอยังหวั่นใจ ยายนวล ไปแย่งอะไรใคร น่าจะพอมีมูล แต่อาจจะไม่ได้เป็นคนแย่ง แต่มีเงื่อนงำ แล้วจะลงเอยกันยังไงบ้างคะ อนงใจเย็นไว้ พี่สาวปลอบทำท่าไม่ได้กังวล และยังบอกให้น้องสาวระวังตัว เพราะรู้ว่าอันตรายจะมีมา เธอรู้จักนางดวงเดือนดี เมียใหม่ของผัวคนนี้เลวได้ใจจริง ไม่มีผู้หญิงคนไหนเลวได้เท่านี้ แต่ทั้งหมดต้องโทษนายขจรด้วย เขาไม่ได้เป็นคนดีพอจะปกป้องเธอในเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน เขามีนางดวงเดือนตั้งแต่ยังไม่ได้แยกทางกับเธอ เขาช่างทำได้และให้นางดวงเดือนมาก้าวร้าวกับเธอ มาอ้างรอยหน้ากับเธอว่าเป็นเมียเทียมเท่า เธอทนมาเท่าไหร่กว่าจะหย่าร้างได้ และต้องจ่ายเงินกระทั่งการหย่าร้างได้ผ่านไปเรียบร้อย เว้นเสียแต่สองแม่ลูกยังไม่วายจะตามมาก่อกวน นางแม่ตามมาวุ่นวายกับเธอ และนางดารารายตามไปก่อกวนนวลชวี หลานที่เธอรักไม่ต่างจากลูกสาว อนง เราจะต้องระวังตัวมากกว่าเดิมไว้ เราจะเจออะไรคะ น้องสาวเริ่มวิตก เธอรู้น้องสาวอ่อนแอกว่า แน่ละคุณอนงสูญเสียความมั่นใจ นับจากสามีตาย เป็นม่ายเลี้ยงลูกสาวมาลำพัง หากไม่มีเธอคอยช่วย คุณอนงคงไม่สามารถดูแลนวลฉวีได้ดี เธอรู้ว่านวลฉวีคงไม่แข็งแกร่งได้เท่านี้ หากไม่มีเธออยู่ด้วย คุณอนงเปราะบางเกินไป เธอไม่โกรธน้องที่เป็นเช่นนั้น ก็พ่อของนวลฉวีเป็นทุกอย่างของคุณอนง เมื่อเขาจากไปจึงเหมือนแสงชีวิตริบหรี่ลง ไม่รู้ละร้ายมาก็ร้ายต่อไป จะดีเหรอคะ คนแบบนั้นมันรอบกัดแน่ๆ นงถึงถามว่าจะดีหรือหากเราทำแบบเขา หมากัดเราก็ต้องกัดแบบหมา โธ่เราลดตัวลงไปทำไม หากเรากัดไม่เป็นเราจะโดนลุมกัดจนถึงตาย แต่เราไม่เป็นหมานะคะคุณพี่ อนงเธอไม่ต้องเป็น พี่เป็นคนเดียว คุณนิ่มยืนยัน อนงคิดแต่เรื่องนวลก็เครียดพอแล้ว เอาไว้ก่อนทีละเรื่อง คิดว่านวลมีผู้ชายไหมคะ มีแน่ๆ แต่คุณพี่เฉยนัก หลานไม่อยากพูดจะไปคาดคั้นทำไม แต่ อนงเอ๋ย นวลอายุเท่าไหร่แล้ว ยังไงก็ลูก เธอพึมพำ โตแล้ว มีผัวมีลูกได้แล้วล่ะ คนรุ่นใหม่ด้วย มีแน่ๆ แต่คุณพี่เฉยนัก หลานไม่อยากพูดจะไปคาดคั้นทำไม แต่ อนงเอ๋ย นวลอายุเท่าไหร่แล้ว ยังไงก็ลูก เธอพึมพำ โตแล้วมีผัวมีลูกได้แล้วล่ะ คนรุ่นใหม่ด้วย คุณอนงจึงมองพี่สาวด้วยความประหลาดใจอย่างยิ่ง เป็นไปได้ยังไงกัน คุณนิ่มเปิดใจกว้าง เพียงนี้ทีเดียว คนเป็นพี่เลิกคิ้วมองตอบกลับ คิดว่าพี่พูดเล่นหรือไง เปล่าค่ะ แต่ไม่อยากเชื่อ มีเสียงถอนใจมาเบาๆ อนง โลกมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว โลกของคนรุ่นเรามันผ่านไปแล้ว จะเรียกว่ามันหมดยุคก็ยังได้ เราต้องเปิดใจกว้างและยอมรับ ไม่มีอะไรเหมือนที่เรารู้จักและคุ้นเคย แต่เราพักเรื่องนวลไว้ก่อน ช่วงนี้รอดูว่านางสองคนแม่ลูกจะมาไหมไหน จะไปไหนมาไหนต้องระวัง มีคนเตือนมาให้เราระวังตัว ว่าเราอาจจะโดนอุ้มเรียกค่าไถ่ ใครเตือนมา คุณพี่เชื่อเขาได้แค่ไหนกันคะ ก่อนคำตอบจะทำให้คุณอนงอึ้งไปนาน ก็เขา แค่นหัวเราะออกมาเล็กน้อย คุณเทพเขาเตือนมา พี่ขจรหรือคะ ใช่ เขาเตือนมา เขายังหวังดีกับคุณพี่นะคะ คงอยากได้เงิน โธ่อย่ามองเขาในแง่ร้าย เขาเรียกเงินหรือเปล่าล่ะคะ เปล่า คงไว้เก็บบิลทีเดียวเลย หรืออาจจะไม่เก็บเลยก็ได้ ก็แปลว่าเชื่อได้ ใช่ พี่ถึงจะต้องระวังตัวและไม่ประมาท เราจะมีทีมบอดี้การ์ดมาอยู่ด้วย บอดี้การ์ด ใช่ คำตอบรับหนักแน่น ผู้ชายสิคะ เสียงคุณอนงสั่นๆ นึกภาพพวกผู้ชายนอกเครื่องแบบ แต่คุณนิ่มอธิบายให้ฟัง พี่จ้างบอดี้การ์ดผู้หญิง อบรมมาอย่างดี ดูไม่ออกว่าใช่ พวกเขาจะเข้ามาทำงานในบ้านเราอย่างคนทำงาน พี่จ้างมาสี่คน ตั้งสี่คนมากไปไหมคะ ไม่หรอก คนหนึ่งขับรถ อีกหนึ่งเอาไว้ติดตาม อีกสองคนเอาไว้ประจำบ้าน ประกบติดเธอหนึ่ง พี่อีกหนึ่งคน ขนาดนั้นเลยหรือคะ เราไม่รู้ว่าพวกมันจะลงมือตอนไหน แล้วบอดี้การ์ดที่ว่านี่จะมาตอนไหนคะ มาพบเราตอนไหน ให้เราดูตัวพวกเขาก่อนจะลงมือทำงานไหม จะมาวันนี้แหละ ก่อนจะมีเสียงหัวเราะตามมา พี่บอกแล้วว่าให้มาในสภาพคนธรรมดาให้มากที่สุด ทำไมคะ พรางตัวไง เราจะให้พวกมันรู้ไม่ได้ ผิดสังเกตนักละ และเมื่อทั้งสี่คนมาถึง คุณอนงที่ค่อนข้างจะวิตกมากเอาการอยู่ก็ได้แต่หัวเราะ เพราะทั้งสี่สาวที่มา ดูจะพรางตัวได้เหมือนกับผู้หญิงทำงานธรรมดาธรรมดาเท่านั้น หาได้มีคราบของผู้ที่จะทำหน้าที่คุ้มกันระดับมืออาชีพที่เป็นถึงนายตำรวจหญิงมาก่อนเลย แต่งตัวธรรมดาธรรมดา ไม่มีสิ่งบ่งบอก การแต่งตัวธรรมดาไม่แต่งหน้า และดูทำตัวกลมกลืน นี่ล่ะคนที่จะมาคุ้มครองเราสองคน โดยที่สองแม่ลูกไม่รู้ เมื่อคุณอนงและคุณนิ่มนวลมีคนอารักขาเข้มงวด สองแม่ลูกก็ติดต่อคนที่จะลงมืออุ้มทั้งสองคน นางดวงเดือนไปว่าจ้างนักเลงหัวไม้มา โดยที่นายขจรก็รู้เขาพยายามห้ามปราม อย่ามายุ่ง แม่เดือนไม่ควรจะทำนะ ห่วงมันเหรอ ห่วงมันใช่ไหม กรีดเสียงแหลมด้วยความชิงชัง แม่เดือนพูดไม่รู้เรื่อง ฉันว่าพี่ขจรห่วงมัน จะบ้าตาย นางแค่นเสียงใส่ จะไปห่วงอะไรกันนักหนากับนางนั่น หรืออาวรณ์มัน ฉันไม่อยากให้แม่เดือนหาเรื่องร้อนใส่ตัว คุกตารางน่ะน่ากลัวนะ หากปากไม่เสีย ฉันคงไม่โดนจับหรอก หล่อนมองคาดคั้น จะแล่นไปบอกมันไหมล่ะ แม่เดือน นายขจรทำเสียงดุแข็งกร้าว เราก็อยู่กินกันมาหลายปี ฉันเองพูดก็พูดนะ หลงผิดมาเท่าไหร่ เขาไม่ฟังว่าหลังจากนั้นนางดวงเดือนจะกรี๊ดใส่เขา เพราะชินมาแล้วหลายปี เขาเหนื่อยเกินกว่าจะสู้รบตบมือกับนาง แต่เรื่องนี้เขาถือว่าเขาได้เตือนนางแล้ว เขาต้องพูด ไม่พูดก็ไม่ได้ มันเป็นเรื่องเลวร้าย เขาไม่อยากทำร้ายเมียคนแรก แม้วันนี้เธอจะเป็นเมียเก่าไปแล้ว เธอก็ไม่เคยทำร้ายเขา มีแต่เขาจะทำร้ายเธอ และยังพาเอาเมียใหม่ไปทำร้ายจิตใจของเธออีกมากมาย เขาผิด ชดใช้ยังไงก็ไม่พอ ครั้งนี้นางดวงเดือนคิดการใหญ่ เขารู้ เขาตกใจ ไม่รู้จะห้ามปรามอย่างไร ทัดทานก็ไม่เป็นผล การชี้ให้เห็นโทษก็ไม่เป็นผลเช่นกัน เพราะนางดวงเดือนไม่ฟัง นางไม่เชื่อ พวกมันผิด ใครผิด ก็นางสองคนนั่น นางพี่น้องสองคน พวกเขาผิดตรงไหน พวกมันไม่ยอมให้เงินฉันดีๆ อะไรนะ เขาตกใจกับคำพูดที่ได้ยิน เงินไงล่ะพี่ขจร ก็เงินของเขา เขายอมรับว่าตกใจอย่างมาก เราจะไปเอาของเขามาได้ยังไงกัน แต่ฉันขอดีๆนะ เราขอเข้ามาเท่าไหร่แล้วเดือน เราไม่ได้เป็นขอทานไม่ใช่หรือ เขาเหนื่อยล้า หัวใจเหมือนจะหยุดเต้น หากมันหยุดได้ง่ายๆคงหยุดไปแล้ว เรื่องหลังอีก ฉันไปทวงผัวคืนให้น้อย มันยังด่ากลับมา เอาน้ำมาสาดไล่ น้อยเป็นหลวงนะ นางนวลเป็นคนมาทีหลังอย่างหน้าด้าน ฉันจะเชื่อได้แค่ไหน พี่ขจรพูดอะไร เรื่องน้อยกับนวล เพราะดารารายไม่อยู่ด้วยเขาเลยกล้าพูด ฉันไม่เชื่อว่านวลจะแย่งผัวน้อย พูดให้ดีนะ น้อยไม่ได้แย่งผัวใคร แน่ใจเหรอ พี่ขจร น้อยลูกสาวฉันนะ และฉันรู้ว่าลูกไม่ได้ทำ ไม่รู้ละนางสองคนพี่น้องมันบอน มันอยากลองดีกับฉัน ให้มันรู้กันไปข้างหนึ่ง นางประกาศก้อง ฉันจ้างคนได้แล้ว ฉันก็เตือนแม่เดือนแล้วนะ นางสะบัดหน้าหนี ฉันคงมีผัวผิด ผัวคนไหนล่ะ นี่เป็นการยอกย้อน ครั้งแรกๆหลังจากไม่ค่อยได้ย้อน เพราะฉันเป็นผัวคนที่เท่าไหร่ของแม่เดือนก็ไม่รู้ พูดจบแล้ว ลุกเดินหนี นางดวงเดือนมองตาม ตาแทบลุกไหม้ พูดดีนักตาแก่เอ้ย ฉันหาผัวใหม่รวยๆได้ หาไปแล้ว เสียดายฉันมันแก่แล้ว ที่มีบ้างก็ไม่ได้จริงจัง นางไปกระวีกระวาดพูดจา กับเจ้าคนที่รับปากว่าจะไปอุ้มสองพี่น้องที่บ้านไร่ มันคุยโว เรื่องแค่นี้ ฉันทำได้เรียบร้อยดีแน่ๆ อย่างนั้นเหรอ นางกระหยิ่มยิ้มย่อง รีบๆจัดการซะ ไม่อยากให้คาราคาซัง เป็นมารหัวใจกันอีกแล้ว อย่าให้พลาดล่ะ บทที่สามสิบเก้า ช่วงนี้อย่ากลับบ้านนะนวล นั่นคือการฝากข้อความเข้ามา ทำให้นวลฉวีฉุกใจ น่าจะเป็นเรื่องสำคัญ และป้ารู้ทันเธอด้วยว่า หากโทรเข้ามาหาเธอตอนนี้เธออาจจะไม่รับสายก็ได้ ป้าเลยส่งข้อความมาแทน คำห้ามนั้นทำให้เธอเดาทางได้ว่าน่าจะมีปัญหา และเธอเป็นฝ่ายโทรกลับไป โทรมาได้แล้วหรือ เสียงถามบอกอารมณ์ดี ที่จริงคุณนิ่มเป็นคนร่าเริงมีอารมณ์ขัน แม้ชีวิตจะมีแรงกดดันเรื่องสามี ถูกขอหย่า และเผชิญหน้ากับเมียน้อยอย่างนางดวงเดือน ผู้พยายามจะทำให้เธอเสียสติ และฮุบสมบัติของเธอ แต่คุณนิ่มก็ไม่ยอมปล่อยตัวเองให้ฟูมฟาย จนเสียสิ่งดีๆของชีวิตไป เธอมองว่าเธอเสียใจมากพอแล้ว เธอไม่อยากเป็นผีบ้าในเวลาที่เหลืออยู่ของชีวิต เธอจึงมีอารมณ์ขันร่าเริงและสนุกสนานกับชีวิต มองโลกในแง่บวก หัวเราะง่ายกับทุกเรื่องราว และเข้มแข็งกับเรื่องราวทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต โธ่ ป้าคะ ทำไมคิดว่านวลจะไม่โทรกลับบ้าน เพราะดูเหมือนนวลกำลังทำเรื่องที่ไม่อยากบอกป้า นั่นเหมือนคำดักคอ นวลฉวีหัวเราะแห้งๆ เขามายืนข้างหลัง เธอทำท่าไล่เข้าไป แต่เขาไม่ยอมไป ยังปากหลักอยู่ และเอานิ้วรูดริมฝีปากตัวเองทำนองว่า เขาจะเงียบไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้ นั่นทำให้เธอต้องยอมพูดสายต่อกับคนเป็นป้า โดยกังวลเหมือนกันว่า เขาจะไม่ยอมไปไหนจริงๆ แต่ก็จำยอม เพราะเธออยากรู้เหตุผลของการที่มีคำห้ามไม่ให้เธอกลับบ้าน นี่เป็นครั้งแรกของการห้ามนั้น ไม่รู้เหตุผล เธอคงจะไม่สบายใจนัก เอาไว้นวลจะบอกทีหลัง แต่เรื่องห้ามนวลกลับบ้านมีอะไรคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันตรายจากไหนคะ ที่บ้านไร่ไม่เคยมีอันตรายนี่นา รงกลางหูฟังตั้งใจยิ่ง เขารู้ถึงอันตรายที่จะมีมา ไม่ใช่ถึงตัวเขา หากแต่ถึงครอบครัวของเธอ เขาคงจะเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน น้องน้อยกับแม่มันนะสิ พวกนั้นอีกแล้วหรือคะ แย่จริง เรื่องมันเป็นยังไงคะ พวกมันมาที่นี่มาขู่แม่กับป้า แต่ป้าว่ามันมากกว่าคำขู่ สองคนนั่นเหมือนหมาเห่าใบตองแห้ง โบราณว่าหมาน่ะ อย่าไปเชื่อใจมันมาก ป้าเองก็เหมือนต้อนหมาจนจนตรอก คุณนิ่มยอมรับ เพราะมันอยากได้เงิน ป้าด่ามันไปเยอะแล้วไม่เคยจ่าย มันคงจะแค้น เชื่อว่ามันคงจะมาดักปล้นหรืออะไรแน่ๆ ย้ายมาอยู่กับนวลไหมคะ ตอนนี้สองคนนั้นไม่รู้ว่านวลอยู่ที่ไหน จะอยู่กันได้ปลอดภัย คุณนิ่มหัวเราะ ถามกลับมาว่า แน่ใจหรือนวลที่จะให้ป้ากับแม่ไปอยู่ด้วย โดยที่นวลเองสบายใจและกล้าจะเปิดตัวเขาคนนั้น ป้า เธอครางออกมาอย่างนึกอดสูในใจ ป้าไม่อยากให้หนูอึดอัดนะ เอาอย่างนี้ตอนนี้ป้าปลอดภัยเกินพอ ปลอดภัยหรือคะ แน่ละ หลังจากเตือนนวลแล้ว ป้าก็อยู่โดยมีทีมบอดี้การ์ดสี่คน สี่คน ไปจ้างมาจากไหนกันคะสี่คน แพงไหมคะ แล้วไว้ใจได้ไหม ได้สิ เป็นผู้หญิงล้วนด้วยนะ ผู้หญิงล้วนด้วย ใช่ คนจัดหาเขาหามาให้ตามคำขอร้องของป้า ที่อยากได้บอดี้การ์ดผู้หญิง เพราะเราอยู่กันประสาผู้หญิง แล้วป้าไม่อยากให้นางสองคนมันไหวตัวรู้ทัน ให้มันกระหยิ่มไปกันว่าเราอยู่กันประสาหญิงหญิง นี่พวกนั้นก็มากันแล้วสี่คน แม้นวลชักอยากจะเห็น เธอนึกอยากจะไปเดี๋ยวนี้ ก่อนจะเสียงอ่อยลงกับคำท้วง กล้ามาหรือ ทิ้งเขามาได้ไหม ป้า นวลก็นวล เธออึกอึกอักอัก อย่างไม่ค่อยมีอาการเช่นนี้บ่อยนัก ป้าเข้าใจนะลูก เสียงปลอบโยนมา แล้วป้าคงไม่ได้ประเมินผิดด้วยจริงไหม และมันคือชีวิตของนวล ให้เป็นไปเถิดลูก หากหนูยังไม่อยากจะเล่ารายละเอียด หากยังไม่พร้อมให้พบ มีบางอย่างทำให้เธอนึกฮึด เธออยากจะบอก เธออยากจะพาเขาไปเดี๋ยวนี้ พาเขาไปบ้านเธอพบแม่พบป้า ป้าคะ นวลจะกลับบ้าน ว่าไงนะ นวลจะกลับบ้านค่ะ เมื่อไหร่ วันนี้ค่ำๆนวลจะถึงบ้าน คนเดียวหรือ สองคนค่ะ คำตอบพร้อมกับสูดหายใจเข้าลึกๆ บอกตัวเองว่าไหนๆก็ไหนๆ คนใกล้ตัวสะกิดบ่าเธอพร้อมกระซิบ ที่พูดไปน่ะมีสติไหม เธอปัดมือเขาออก บอกแม่ด้วย นวลอยากกินแกงส้มมะละกอกะกุ้ง และไข่เจียวทอดฟูใส่มะเขือเทศกระหอมหัวใหญ่ ท่าทางจะอร่อยแฮะ เสียงคนข้างหลังพึมพำ ขอน้ำกระเจี๊ยบด้วยนะคะ โห สั่งใหญ่เลย นั่นแม่นาไม่ใช่ร้านอาหาร เธอเอาข้อศอกกระแทกเข้าที่หน้าท้องของเขา รงร้องเบาๆ นวลจะกลับบ้านไปดูสี่บอดี้การ์ดสาวค่ะ จะมาค้างกี่วัน สักสองวันค่ะคุณป้า บอกแม่ด้วยนะคะ อยากกินแค่สองอย่างหรือ ถามหลานเขยของป้าหน่อยสิว่าเขาอยากกินอะไร ป้าคะ เสียงของนวลฉวีสั่นสะท้าน ทำไมล่ะ ป้าใช้คำผิดไปหรือ หลานเขย เสียงหัวเราะอารมณ์ดี คือ เออ โตกันแล้วรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูก แต่นวลกับเขา ถามเขาอยากกินอะไร แต่นวลฉวีหมดแรงจะถาม จะได้ทำให้เขากินเป็นพิเศษ บางทีเขาอาจจะชอบกินไม่เหมือนนวล เขายื่นหน้ามาฟัง ตอนที่นวลฉวีทำท่าเหมือนตอบไม่ไหว ไม่มีแรงจะตอบ เขาเลยคว้าโทรศัพท์มาตอบเสียเอง สวัสดีครับคุณป้า present face ดีนัก นวลฉวีเอ่ยรอดไรฟัน ผมชื่อเจ เจเหรอ เจ มียอยักษ์การันด้วยครับ งั้นหรือชอบกินอะไรล่ะ จะได้เตรียมไว้ให้กิน ผมชอบไข่เจียวครับ ผมกินง่าย ไข่เจียวกินได้ แค่นั้นเองหรือ ครับ กินเผ็ดได้ไหม แกงส้มบ้านเรารสจัดเผ็ดหน่อยนะ ก็พอไหวครับ แปลว่ากินไม่เผ็ด จะมากี่โมงนะ ว่าแต่จะมาเร็วหน่อยได้ไหม ได้ครับ มีอะไรให้ผมช่วยครับ มาให้เร็วแล้วกัน บอกนวล ฉันให้รีบมา เธอสั่ง ไม่ต้องขนอะไรมาให้วุ่นวายนะ พวกของกินด้วย นวลฉวียืนหน้าบึ้ง เธอเริ่มทวนถามอีกหน ไหนป้าว่าอย่าเพิ่งกลับบ้าน ก็หนูมีคนอื่นมาด้วย คงจะได้รับการดูแลที่ดี เอาเถอะ รีบพาเข้ามาก่อนเวลาอาหารเย็นด้วยนะนวล นวลฉวีได้แต่ฉงน ป้าของเธอจะทำอะไร เธอเดาใจป้าไม่ถูก ป้าคะ นวลว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลา นวลยังไม่กลับบ้านจะดีกว่า เพราะว่านวล เออ นวลอาย นวล หนูเป็นหลานป้า หนูมีแม่มีป้า เพราะหนูมีแม่มีป้า เรื่องที่เกิดขึ้นหนูจึงอาย นวลไม่น่าจะทำเรื่องแบบนี้ มาคุยกันต่อที่บ้าน และหากเขากล้าจะมา ป้าไม่คิดว่านี่เป็นเรื่องเหลวไหล ป้าคะ ก็แค่เรื่องชั่วคราว เขาบอก นวลฉวีถูกแย่งโทรศัพท์ไปจากมือ โรงคว้าไปจากมือของเธอ คุณป้าครับ ผมขอเรียนว่าที่ผมเคยพูดว่าชั่วคราวนั้น เพราะหลานสาวคุณป้าทำให้ผมต้องพูดออกไปเช่นนั้น ทั้งที่ผมอยากจะให้เป็นชั่วกาลหาใช่ชั่วคราว เขาพูดแล้วชายตามอง นวลฉวีกอดอกมองเมิน นึกหรือว่าจะเชื่อ เธอไม่อยากจะฟังเขาพูดอีกเลยเดินหนี ผมจะไปกราบที่บ้าน ผมจะไปกราบที่บ้าน พร้อมคำขออภัย เขาบอกต่อ นวลแสนงอนมาก มีแต่เสียงหัวเราะมากระทบหู อย่างนั้นหรือ แต่บางทีเรื่องงอนก็ชดเชยได้กับความพึงพอใจใช่หรือไม่ มากกว่าความพึงพอใจครับ คำตอบของรงหนักแน่น นวลฉวีหยุดเท้าตัวเอง สำหรับผมคือความรัก เธอหันกลับมามอง เขายิ้มหวานมาก หวานจนเลี่ยน เธอบอกตัวเอง ก่อนจะสะบัดหน้าหนี เชอะ คิดหรือว่าจะเชื่อ อย่าหวัง ย้ำบอกตัวเองอีกหน ทำเจ้าเล่ห์ดีนัก พร้อมกับวิตกว่าจะถูกเขาไปแสดงความเจ้าเล่ห์ใส่แม่กับป้าอีกแค่ไหน แม่ยิ่งหัวอ่อนเชื่อคนง่าย แต่ป้ายังเข้มแข็ง นวลฉวีหวังว่าป้าคงมองเขาออก และเข้าใจเธออาจจะช่วยพาเขาไปให้พ้นจากเธอได้บ้าง เพียงขอให้ป้าช่วยนวลได้ด้วยเถิด บ้านไร่ของเธอน่าอยู่มาก เขาได้รู้ถึงพื้นเพของเธอ แม้เธอจะบอกเขาแกมเยาะว่า เป็นไงล่ะ ฉันแค่สาวบ้านนอกรับได้ไหม เขาหัวเราะหึ่ๆ ยังไม่พอจะขับไล่ผมไปพ้น สักพักหนึ่งนวลฉวีจึงเอ่ยออกมาได้ อ้อ แค่นี้ไม่พอ คุณเป็นมากกว่าผีร้ายธรรมดาธรรมดา ต้องใช้ของแรงกว่านี้ถึงจะไล่ปีศาจร้ายออกจากตัวคุณได้ คราวนี้เขาหัวเราะกาก คุณนี่ตลกดี ฉันไม่ใช่พวกเล่นตลกนะ เธอเอ่ยไว้ตัว มองดูตัวบ้านในหมู่ต้นไม้ใหญ่ ปีนี้พายุมาหลายลูก พายุฤดูร้อนที่พัดเข้ามาไทยมากมาย ต้นไม้ใหญ่พวกนั้นจะทำให้เรือนไม้สองชั้น มีความเสี่ยงหรือไม่นะ เธอนึกหวั่นใจอยู่ และเห็นผู้หญิงแปลกหน้าเดินอยู่ในบ้าน ทีมบอดี้การ์ดที่คุณป้าพูดถึงหรือไม่ แต่ดูท่าทางภายนอกไม่ออก พวกนี้ดูกลมกลืนเหมือนคนงานสาวทั่วๆไป ที่ทำงานในไร่ไม่มีความแตกต่างไปแม้แต่น้อย คุณอนงออกมาก่อน นวลฉวีหันมากำราบเขาโดยเร็ว ห้ามพูดมาก หากฉันไม่ได้ให้พูดอะไร หุบปากไว้ โห เด็ดขาดจัง หากไม่ทำตามนี้กลับไป ฉันจะไม่ยอมให้คุณกดขี่ข่มเหงได้ตามใจอีก อืม หรือฉันอาจจะไม่ตามคุณกลับไปด้วย ก็ได้ก็ได้ รับปากแล้วนะ ทำให้ได้ด้วย เธอกระแทกเสียงหนักๆใส่ก่อนจะเข้าไปกอดแม่ แม่จ๋า นวลกลับมาแล้ว